นะพี่น้อง ปาโธ่ ขณะที่เขา ย่างซอกเห็ด พอดีมาเจอหอยอ่ะนะ ตัวบีเวอร์ บีเวอร์นี่มันกัดต้นไม้นี่มันกัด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  มันกาต้น นี่พี่น้อง ในขณะที่เขาย่างอ้อมหนองบัวนี่ นั่นนะพี่น้อง ตัวบีเวอร์กัดปุ่นนะ ต้นบักใหญ่ต้นเมปูนี่ความแข็งมันก็สุดตัวนั้น <coughs> มันกัดอ้อมนี่ ปั่นคนเห็ดปุ่น นะ ความหายกาดของตัวบีเวอร์เขียวมันหอยเขียวมันป้า โถ ส่วนใหญ่กลางคืนมันยังจะออกมากัด ปั่นคนเห็ดพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เขียวมัน คือเขียวหนูแต่มันเขียวใหญ่กว่าตัวหนู กัด หอยเขียวตัวบีเวอร์ นี่พี่น้อง น้ำเย็น เสียดายแต่น้ำมันบ่สะอาด นี่ โปยเซนโอกนี่อันตรายพี่น้องตัวสามใบนี่ ถ้าไปสัมผัสในหนึ่งบ่เป็นหยังแต่ว่าถ้าไปถึงขั้นที่ว่าเขาจับ กิ่งมันหักใบใบมัน ขาด แล้วไปถึกหนังเขานี่โอ้ยพอเลยคันมาหาคันพี่น้องอันตรายซะแล้วที่ไกลๆดีสุด เนาะ แต่ว่ากวางกิน เขียดน้อยบักหลายพี่น้อง เขียดบักหลาย บางปีก็บ่มีปีนี้มันฝนหลาย น้ำมันก็หลายบางปีนี่แห้งเลย น้ำพอขังจะหลอกจะแหลก ปีนี้มันฝนหลาย เราเข้าไปในพูน มันจะมีเขาคาดห่าง เขาคาดห่างอ่าดัก อ่าล่าสัตว์พวกกระต่ายพวกกวางพวก อันนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าสิเข้าไปเบิ่งมันไกลเติบจากจุดห้วยที่เขาอยู่เนี่ยไปประมาณ สี่กิโลเนาะย่างเข้าไป เป็นป่าเลิก ป่าดงต้นไม้ใหญ่ เขาคาดห่าง ถ้าไปตอนสายนี่ โอเคอยู่ว่าแต่ค่ำๆบ่กล้าไป <laughs> จานถึกลูกหลงเขา เขาดูว่าเป็นกวาง อันตรายพี่น้อง มาเจอห้วยนี่ก็เลยถ่ายบรรยากาศห้วยให้เบิ่งว่าในห้วยนี่มีหยังแน่เนาะโอ้มีเขียดนี่พี่น้องกบน้อยบนเขียดนี่นี่นี่บูกล้องเขาซูมได้เลยบ่นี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 ่มันเย็นนี่นี่เบิ่งคือเบิ่งคือกบเพราะว่าสีเขียวๆสีเขียวจะเป็นกบพี่น้องเนี่ยจะเจออีกบ่มันจะเจอหลายตัวนี่ยุงหลายพี่น้องเนี่ยตัวบีเวอร์มันเห็ดหางใส่เนี่ยเห็ดหางใส่โอเคพี่น้องบรรยากาศห้วยทำนี้ก่อนเอาสิ <coughs> ตามล่าหาเห็ดก่อนขอมาได้จักแกงหนึ่งไว้เนาะ